วันนี้วันดีวันศุกร์ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตในธุรกิจหน้าที่การงานให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ชัยบุญคำจุนพระพุทธศาสนามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงปราศจากทุกศกโรคภัยทั้งหลายให้สงความปรารถนาในสิ่งที่ดีงามจงทุกประการเทิน สิทธิกิจจังสิทธิกรรมมังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยตะตถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชยโยนิจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโภนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาบตลอดกาลนานสัพพสิทธิ พระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเิน